รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะก็อาจจะ
ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆหรืองงนะฮะเพราะผมจะเน้นนะฮะในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคจริงๆนะว่าดาวไหนเจอดาวไหนแล้วมันก็ออกคำพยากรณ์บางทีเนี่ยลูกค้ามีความรู้สึกว่าโหร้ายเหลือทนรับไม่ได้นะแต่ถ้ายังไงเนี่ยผมต้องขอกราบขมาอภัยด้วยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอิงที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับนะว่าจะดีหรือร้ายนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชาวราศีกันจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะฮะซึ่งสถิตอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าดาวอะไรไปเกี่ยวข้องกันบ้างนะฮะก็จะมีนะครับดาวเจ้าเรือนอริก่อนนะฮะดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยก็คือดาวพระราหูนะครับตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ยนะฮะไปสถิตอยู่ ถึงตัวเราเองเลยนะเขาเรียกว่าอริไปกุมตนุรักในภพเรือนของสุภะนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับการมอบหมายนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะให้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานอะไรต่างๆนะครับนะก็คืออาจจะมีความรับผิดชอบนะอะไรที่มันมากขึ้นในลักษณะประมาณนี้นะครับ นะอาจจะมอบหมายให้เราทำบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้เราเนี่ยตั้งใจทำนะมันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของความสำเร็จเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสแล้วล่ะนะแต่บางทีดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยมาให้เราทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็ขอให้เราตั้งใจเต็มที่นะครับมันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะและตัวเราจะไปกุมกับดาวอะไรอีกล่ะนะตัวเราเองยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนี่นะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยกุมกตนุรักษ์นะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะฮะที่จะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะหรือไปดูงานต่างประเทศหรือดูงานต่างจังหวัดนะหรือมีการย้ายถิ่นฐานนะอะไรต่างๆนะครับนะซึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อความสำเร็จทั้งนั้นแหละนะอาจจะมีการโยกย้ายหรือไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนะหรือมีการแบบคือประมาณว่าเหมือนกับถ้าอย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะอย่างบางคนเนี่ยค้าขายนะครับแล้วตอนนี้ด้วยสภาวะนะครับของ โรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็เลยส่งผลให้นะฮะตัวเราเองเนี่ยต้องหยุดทำงานไปสักพักแต่เราจะต้องเสียค่าที่นะในกรณีคนที่แบบต้องจ่ายค่าที่แล้ว ทางร้านเขาก็ไม่ได้ปิดนู่นนี่นั่นนะคุณเองก็นะครับเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของเรามีปัญหานะเพราะคำว่าสุภาพเนี่ยมันแปลว่าความสุขความเจริญใช่ไหมถูกลุมเล้าด้วยดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนวินาศอย่างคำว่าวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภาพถึงเราเนี่ยมันคือมันเป็นสภาวะจำยอมนะอยากจะไปขายของเพื่อให้มันมีเงินเพื่อให้มีรายได้แต่มันก็ไปไม่ได้เพราะเราต้องการความปลอดภัยนะถ้าเกิดเราไปเนี่ยแล้วเราไปติด โรคอะไรขึ้นมาประมาณนี้มันก็ไม่คุ้มมันก็เลยสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายค่าที่ค่าอะไรเขาไปนะครับเนี่ยแหละมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วคืออริเนี่ยมันแปลว่าค่าใช้จ่าย นะค่าใช้จ่ายสำหรับความเป็นอยู่ค่าใช้จ่ายสำหรับค่าที่ค่าทางอะไรประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยนะครับก็จะเจอแต่จริงๆก็ผมมองว่าก็น่าจะเป็นทุก
ทุกราศีแหละนะครับที่เป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าบังเอิญดาวเนี่ยมันเชื่อมโยงกับชาวราศีกันประมาณนี้นะครับก็คือหลักๆเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยมันทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหาก็อยากจะให้เขาเรียกว่ามองบางสิ่งบางอย่างนะให้มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะบางครั้งภาระหน้าที่ถ้าอะไรที่มันปล่อยได้นะครับเราก็ปล่อยไปก่อนนะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ นะครับหรือร้านหรือรวงนะถ้ามันสามารถที่ ปลดตรงนี้ไปได้นะฮะเราก็ปลดไปก่อนแต่ถ้าเกิดบางทีมันเป็นภาวะจำยอมอันนี้ก็เช่นถูกสัญญาบีบว่ามันจะต้องหมดอีก6เดือนอีก12เดือนหรือปีนึงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องทำจิตใจให้มันเข้มแข็งเพราะมันเป็นอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้เราจะทุกข์เราจะร้อนหรือเราจะเครียดไปมันก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ทำให้เสียสุขภาพจิตทำให้ไม่สบายเข้าไปอีกนะอะไรประมาณนี้ก็เอากำลังใจช่วยนะครับนะ อีกอันนึงนะครับคือดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ย จะจบนะกับตัวเราเนี่ยถึงวันที่15นะเพราะวันที่15เนี่ยเราก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมถุนนะครับเวลา 10:25 น.อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยอ่านนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวเจ้าเรือน นะ มรณะกันบ้าง นะครับดาวเจ้าเรือนมรณะเราเนี่ย นะครับก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในราศีกรกฎในวันที่2มิยอนะเขาเรียกว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภผล นะนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่จะถูกเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตานะหรือมีการนัดหมายว่าจะมีการชำระหนี้หรือมีการเอาเงินเอาทองมาให้ในบางส่วนนะครับก็มีการที่จะเกิดเลื่อนนัดแล้วทำให้เราเนี่ยหัวเสียอารมณ์เสียก็โทรไปต่อว่าต่อขานนู่นนี่นั่นอะไรนะเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันเจอทั้งดาวเจ้าเรือนอริและวินาศเลยนะฮะที่เล่นงานนะครับก็ขอให้มีสติไว้นะครับนะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของลาภะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์ ที่โชคลาภผลประโยชน์ผลกำไรนะครับนะมักจะเกิดความเสียหายนะครับนะอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่เท่าที่เห็นบ่อยๆนะเวลามรณะไปลาภะเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มรดกนะจากคู่ครองจากบรรพบุรุษนะครับจากคุณพ่อคุณแม่นะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีเกณฑ์นะได้พวกหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นนะครับนะแต่ไอ้มุมเสียมันก็มีอยู่คือผลประโยชน์ที่เราควรจะได้รับหรือมันมีความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ที่มันจะได้รับนะมีการเบี้ยวมีการผิดนัดมีการทำให้เสียใจอันนี้ก็มีนะและยังไปกุมกับดาวพระศุกร์นะคือดาวพระศุกร์เนี่ยจะกุมกันตอนวันที่นะครับ25นะเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายมาในวันที่25เวลา 01:20 นะ และดาวพระศุกร์เองเป็นเจ้าเรือนการเงิน นะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เองเป็นเจ้าเรือนความสำเร็จเท่ากับความสำเร็จกับดาวการเงินเนี่ยไปเจอกับดาวเจ้าเรือนมรณะในเรือนลาภผลเนี่ยนะก็เป็นการย้ำอีกทีว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเสียอารมณ์หรือเสียความรู้สึกนะฮะกับรายได้ที่เราพึงจะได้รับคนมีการนัดหมายนู่นนี่นั่นว่าจะให้มัน ก็มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนหรืออะไรประมาณนี้นะมันก็มีเกณฑ์นะครับแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะเองไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของเงินของทองนะดาวเจ้าเรือนมรณะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะหรือดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยก็ระมัดระวังอย่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือบางทีบางคนรับไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของสัจจะวาจานะครับเช่นมีการนัดหมายกันว่าจะชำระ เงินบางส่วนนะในวันเวลาดังกล่าวปรากฏว่าไม่ได้คุณก็โหเดือดเป็นฟืนเป็นไฟนะพอเดือดเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยถึงรักทันทีนะครับก็อยากจะให้มีสติจริงๆนะครับผมนะเพราะเราเองเนี่ยมาเช็คดวงแล้วมาดูดวงแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยไม่มากก็น้อยเพื่อเป็นประโยชน์นะมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดทุกคนนะมันเป็นแค่ดาวจรที่เจอมันจะต้องมีดาวที่ประกอบกันด้วยในดวงเดิมของเราด้วยนะครับที่ว่าจะออกผลดีหรือร้ายนะแต่ภาพจรเนี่ยออกเป็นประมาณนี้นะเราก็จะอ่านได้ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการระมัดระวังนะก็ประมาณนี้แหละที่อยากจะให้ระมัดระวังและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดจากลาภผลด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะที่เล็งเข้ามาเนี่ย นะเขาเรียกว่าส่งกระแสถึงนะอันเนี้ยเจ้าเรือนปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคความสดใสร่าเริงนะครับนะความเกี่ยวเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆนะครับเล็งกับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เนี่ยในเรื่องของความประมาทเลินเล่อของความคึกคะนองนะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของอบายมุขให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงทุกประเภทนะมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่า ตรงนี้ นะครับอยากจะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับผม เอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพระอาทิตย์เนาะอย่างที่บอกไปนะดาววินาศตอนที่อยู่ ในราศี พฤษภเนี่ยก็เขาเรียกวินาศถึงตัวนะเขาเรียกมีเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้เราต้องระมัดระวังจะพูดจะทำจะคิดอะไรยังไงต้องพิจารณาให้ดีหรือมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้ววินาศเองยังกุมอยู่ในเรือนของอริเนี่ยก็พยายามอย่ามีศัตรูนะ นะแล้วก็พยายามอย่าไปสร้างศัตรูหรืออะไรประมาณนี้นะมันจะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับเอาละหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ย้ายมาอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่นะครับในเรือนของการงานนะตัวเราเองก็มีปัญหานะเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าดาวพระศุกร์เองณตอนนั้นนะในวันที่1จนถึงวันที่24ยังอยู่ในราศีเมถุน นะก็นั่นหมายความว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ถ้าว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะในเรื่องของ ลาภผลอะไรต่างๆนะมันก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับและดาวเจ้าเรือนวินาศเองก็ยังกุมกับดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนความสำเร็จพยายามอย่าขัดแย้งนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับนะหรือเราเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อกับวิถีชีวิตหรือสายงานนะฮะบางทีทำงานแทบ เยอะแยะนะก็ถูกคนอื่นแย่งผลงานไปบางทีทำนู่นทำนี่ก็ถูกคนหักหลังนะอะไรประมาณนี้ถ้าทำอะไรเราก็เก็บเป็นหลักฐานไว้ซะจะดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุนู่นนี่นั่นนะครับให้เราปวดหัวนะครับก็ต้องบอกว่าลักษณะประมาณนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมแล้วดาวพฤหัสเองเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษนะ ดาวพฤหัสเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองใช่ไหมคือลำพังคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันมีความไม่เข้าใจเกี่ยวเรื่องของคู่ครองและมีความไม่เข้าใจเกี่ยวเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะเกี่ยวเรื่องของระบบงานอยู่แล้วนะเกณฑ์พิเศษ5เนี่ยส่งกระแสไปเจอดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรกันนะในเรือนวินาศอย่างเงี้ยนะก็หมายความว่าคู่สัญญาเองที่เคยคบกันมานานๆนู่นนี่นั่นเริ่มมีความ ระแวงหรือธุรกิจมันไปไม่ค่อยจะรอดหรืออะไรยังไงก็เริ่มมีการที่จะมีการตึงๆหรือมีอะไรกันยังไงนะก็นะเพราะมีสาเหตุมาจากเรื่องของการเงินด้วยนะเพราะว่าดาว พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินไงเนี่ยเราเกิดความเสียหายเกี่ยวเรื่องของการเงินเลยส่งผลให้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาของเราเนี่ยนะเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไปเริ่มมีการตรวจสอบเริ่มมีการถามอันนี้รวมทั้งคู่ครองรวมทั้งแฟนด้วยนะบางคนเนี่ยการเงินการทองเราสะดุดนะเคยให้เงินให้ทองแฟนเท่านี้แล้วบางทีมันสะดุดปุ๊บเนี่ย นะแฟนก็ไม่พอใจเนี่ยก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้ก็ต้องอยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงก็คือมันจะต้องดำเนินชีวิตด้วยสติต้องสติเลยนะฮะนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกิดเหตุอะไรประมาณนี้นะครับนะก็สรุปนะครับนะสำหรับชาวราศีกันเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย ดวงเราเองเนี่ยโดนทั้งดาวเจ้าเรือนวินาศโดนทั้งเจ้าเรือนอริกุมนะครับตนุรักก็ขอให้มีสติมากๆนะฮะส่วนในเรือนของการเงินของเราเองเนี่ยนะก็ไปกุมดาวเจ้าเรือนวินาศนะฮะในเรื่องของการงานนะครับก็อาจจะมีเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับนะแล้วก็ด้วยดาวที่เล็งกันนะครับในลักษณะประมาณนี้ นะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะนะกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยพยายามเรื่องของการเสี่ยงความคึกคะนองหรือการลงทุนอะไรเนี่ยต้องพิจารณาให้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยดาวเป็นเกษตรเนี่ยเข้มแข็งแต่อาจจะมาจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็คู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยนะด้วยส่งเกณฑ์พิเศษไปถึงดาวเจ้าเรือนวินาศคือพระอาทิตย์เนี่ยนะและเป็นคู่มิตรกันเนี่ยก็ระวังขัดแย้งกับคนที่สนิทกันหรือคบกันมานานนะที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับก็ประมาณนี้เอาละนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดถูกใจเนี่ยขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดเลข5กดเลข9เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทำให้ YouTube เนี่ยเห็นช่องผมนะครับนะก็
ยังไงก็ เหมือนช่องโดนปิดกั้นอ่ะ <laughs> นะฮะยังไงช่วยนิดนึงนะฮะช่วยกดให้ผมหน่อยนะครับนะอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เราจะมีการเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยทั้งหมด2ช่วงนะครับนะเราจะสอนทุกวันพุธเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่7กรกฎาคม2564 เป็นต้นไปหลักสูตรด้วยกันทั้งหมด6เดือนเดือนละ800บาทนะต่อ1วิชานะเราก็จะมีการเปิดสอนนะครับเวลา9โมงเช้าไปจนถึง11โมงเช้าเนี่ยเป็นเวลา2ชั่วโมงอันเนี้ยเราจะเรียกว่าภาคเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือมีความรู้นิดหน่อยนะจะเป็น หลักสูตรพื้นฐานเลยนะครับนะ อาจารย์ท่านเดียวกันสอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาช่วง 11 โมงไปจนถึงบ่ายโมงนะครับก็จะเป็นสอนภาคพยากรณ์นะก็คืออาจารย์คนเดิมนั่นแหละนะครับสอนนะก็เท่ากับว่านะครับจะเปิด2ช่วงนะฮะก็คือช่วงเช้าเป็นภาคเบื้องต้นนะครับส่วนในช่วงของรอบ 11 โมงถึงบ่ายโมงก็เป็นภาคพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะวิชาละ800 บาทนะครับนะแล้วก็เราจะมีการสอนนะครับออนไลน์นะครับก็คือคนไหนที่สะดวกมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็มาเรียนในห้องเรียนนะครับนะแล้วท่านใดเนี่ยไม่มีเวลาเลยแต่อยากเรียนคุณก็สามารถเรียนได้นะครับทางออนไลน์นะ ก็ราคา800 บาทเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือจะเรียน ที่ห้องก็ราคา800 บาทนะเอาละนะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็คืออาจารย์วิทูลบุญชัยศรีมีประสบการณ์ในการสอนเนี่ย 20-30 ปีโหเก่งมากนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะอาจารย์ตังจังหนับผู้มีคนติดตามนะครับอยู่ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 นะก็2ท่านนี้ก็ร่วมกันสอนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางผมนะครับหรือให้ผมลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับผมเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ